โอเคสวัสดีครับพบกับทัสไทยบ้านครับมื้อนี้นะครับทัสไทยบ้านครับสิมาแนะนำนะครับ อุปกรณ์นะครับ ตากข้าวนะครับ ของเกษตรกรนะครับ ผม นี่เป็นอุปกรณ์ที่ หาซื้อน้ำน้ำร้านค้าน้ำท้องตลาดก็ได้หรือว่าเขาสิดัดแปลงก็ได้ครับแต่เขามีเศษเหล็กนะครับเนาะเศษเหล็กออกมาเห็ดนะครับ ในด้ามจับก็สิประมาณเอ่อสองเมตรครับผมด้ามจับนะครับ อันนี้มาเบิ่งใกล้ๆครับ อันนี้ครับเหล็ก เหล็กดัดโค้งๆนี่เฮาก็ หาหามาเอานะครับ หรือไปซื้อมาเอาก็ได้ นะครับส่วนมากไม่ได้เอาเศษเหล็กมามาเห็ดนะครับ แล้วเขาก็มาออกไส้นะครับ นี่ออกไส้ ออกเป็นจุดจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดห้าหาจุดครับออก นี่อันนี้แผ่นเหล็กตัวนี้เขาก็ อาจจะไปซื้อมากก็ได้ครับคือว่าเขามีเศษเศษเหล็กเก่าเนี่ย เอามาครับ อ่าความยาวจะประมาณหาหาสิบเซนครับตัวนี้หาสิบเซน ครับอ่าตัวนี้ ตัวนี้คือตัวยึดนะครับ ยึดไว้นะครับเพื่อความแข็งแรงเวลาเขาขาดนะครับ ตัวนี้ตัวยึดมันสองฝั่ง ยึดไว้เลยนะครับนี่ อ่าให้เบิ้งครับนี่ให้เบิ้ง นี่เขาก็จะด้ามเหล็กนี่เขาก็ ซื้อมาเอาครับนี่ ออกใส่นะครับออกใส่ อ่ามาเบิ้งนะครับ มาเบิ้งวิธีการ ตากเขาครับตากจังไดมากยากเขามากครับ นี่อ่าเขามาสู้ใกล้ๆมาเบิ้งใกล้ๆนะครับนี่การตากเขานี่เอาทางนี้นะครับ ฟังทางนี้ ตักใส่นี่ นี่ครับขวดแบบนี้เลย นี่ขวดแบบนี้นะครับ นี่ เป็นวิธีครับ อ่า หลังจากที่เอาขวดเรียบร้อยแล้วเพิ่นแล้วปุ๊บขันเอาสีขอเขาเขาก็เอาอีกด้านหนึ่ง ก็คือเอาด้านนี้นะด้านนี้ ต้อมคอครับนี่คือต้อมแบบนี้เลยเห็นป่ะครับ นี่ต้อมต้อมแบบนี้เลยครับ นี่โอ้ โหมีตอนประมาณแบบนี้ครับ ง่ายครับง่ายนะตัวแบบนี้เลย นะครับ นี่ หาซื้อเอาก็ได้ครับหรือเฮ็ดเอาก็ได้นะครับ อ่ะข้อหอมปากหอมคอนะครับเนาะรับชมอยู่อำเภอใดจังหวัดใด อ่าคอมเมนต์เข้ามาครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ